มึงอยากดูใช่ไหมว่าชนบทนี่เป็นยังไง เนี่ย ชนบทของแท้เลยนะ เนี่ย ดูกันนะ
นี่ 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 บอย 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 ดู ดู นี่ ถนนชนบทของประเทศไทยเนี่ยนะ ถนนชนบท หมู่บ้านชนบท แล้วก็โรงเรียนชนบทนี่ ข้างหลังเนี่ย ที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นโรงเรียนชนบทนะ บอยนะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางนะ ทางไปนานะบอยนะ เส้นทางทางไปนาชนบท แถวนี้นะบอยนะ นี่เดี๋ยวจะพาไอ้บอยเนี่ย ขี่รถไปนะบอยนะ นี่ขี่รถเข้าไปนี่ เข้าไปโรงเรียน เดี๋ยวจะพาไอ้บอยไปดูนะบอยนะ เส้นทางชนบทแถวนี้นะบอย มา นี่ก็จะเป็นนะ นี่เห็นไหมเนี่ย ก็จะมีน้ำนะ ในนาเนี่ยบอย อู้ อุดมสมบูรณ์มากเลยบอยนี่ ดู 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 นี่ประเทศไทยเนี่ย ในน้ำเนี่ยมีปลานะบอย เออ ในน้ำมีปลา ในนามีปูนะบอยเนี่ย อู้ นี่ข้าวสวยมากเลยละ ต้นข้าวเนี่ย ดูดิ อุดมสมบูรณ์ อู้ นี่บอย บอย บอย นี่ข้างทางเนี่ยของคนไทยเนี่ย เขาจะตัดเนี่ย ตัดหญ้าเนี่ยข้างทาง ตัดเกลี้ยงเลยนะบอยนะเนี่ย ดูดิ อื้อหือ อย่างเกลี้ยงเลยอ่ะ ข้าวก็จะเริ่มเป็นเม็ดแล้วเนี่ย เริ่มจะเป็นเม็ด เริ่มถอกแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่บอยดู ดู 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 นี่ มีต้นยูคาใหญ่ด้วย เห็นไหม ไป พาไอ้บอยขับไปนู่น ขับไปดูทิวทัศน์หน่อย แถวนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะบอยนะ นี่มีน้ำด้วย อุดมสมบูรณ์มากเลย ประเทศไทยเนี่ยฝนตกดีนะบอยนะ ฝนตก อุดมสมบูรณ์ มีสระน้ำ มีปลา เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จก็ เขาก็จะสระปลานะบอย นี่ ถนนชนบททางไปนา คนไทย มีเสาไฟฟ้า เออ มีเสาไฟฟ้า แล้วก็มีระบบน้ำประปา อู้ มีหลายที่บอย แถวเนี้ย แถวนี้มีระบบน้ำประปาอยู่ประมาณสี่ห้าที่อ่ะ เออ เฉพาะในหมู่บ้านชนบทแถวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นประปาโรงเรียนนะ ประจำโรงเรียนอันนี้ แล้วก็หมู่บ้านข้างหลังที่ผ่านมาเนี่ย เส้นเนี้ย สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะพาไอ้บอยเนี่ย มาเบิ่งโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรียนหม่องที่บ่าวแปเคยเรียนเนาะครับเนาะ เออ ตรงนี้ที่บ่าวแปยืนอยู่ตรงนี้นะ นี่บอย บอยดูนี่ อันนี้จะเป็นโรงเรียนเก่านะ โรงเรียนเก่าผมเองนะ ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย ก็จะมีคอนกรีตนะอย่างดีเลย ในโรงเรียนนะนี่ดูเส้นทางมีแต่ทางคอนกรีตเลยนะบอย นี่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 มาดูนี่ นี่จะพาไอ้บอยมาดูนี่มาเดินมาเลยเดินมาเลย นี่บอยบอย นี่มาดูอาคารเนี่ย อาคารเด็กนักเรียนอนุบาลเนี่ยเขาสร้างใหม่เนี่ยมาดูดูจะพาไอ้บอยมาดูเนี่ยไอ้บอยไม่เคยเห็น นี่บอย นี่มีสนามเด็กเล่นด้วยเนี่ย นี่นี่นี่พาไอ้บอยมาชมสนามเด็กเล่นหน่อย มาเลยมาเลย นี่พาไอ้บอยมาชมสนามเด็กเล่นนี่บอยอู้ นี่นี่นี่ดูดูดูนี่คือสนามเด็กเล่นเนี่ย บอยเอ๋ยดูไว้นะบอยเอ๋ย นี่ก็คือ โรงเรียนชนบท ของเรานะ ของคนไทยนะ นี่บอยดูสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นเนี่ย นี่เขาก็จะมีเนี่ยประมาณนี้นะบอยนะ มีชิงช้าเนี่ยมาดูมาดูนี่ บอยเนี่ยมาดูนี่ มีชิงช้าเนี่ยเห็นไหมชิงช้า มาชิงช้าแล้วก็มีนี่ มี ล้อยางเนี่ยเอาไว้เล่นนะไอ้เหมือนคล้ายๆอ่ะเหมือนที่ทหารเขาฝึกกันเห็นไหมบอยไอ้ที่รดอ่ะที่เขาเล่นอ่ะเออนี่มีเหมือนกันเนี่ย โรงเรียนประเทศไทยเนี่ยนี่คิดดูเขาให้เด็กเนี่ยเล่นเหมือนกันเนี่ยมีนี่เห็นไหมนี่ล้อยางเนี่ย ก็เอาไว้ไต่ขึ้นไปเนี่ยบอย นะบอยนะ นี่ดูไว้นี่คือสนามเด็กเล่นนะบอย นี่คือสนามเด็กเล่น โรงเรียนชนบทประเทศไทยนะบอยนะดูไว้ นี่คือโรงเรียนชนบทนี่ดูไว้เลย เห็นไหมบอยเนี่ยมีสไลเดอร์ด้วยเนี่ยเห็นไหมบอย โรงเรียนบ้านบอยมีแบบนี้ไหมเอ่ยคอมเมนต์หน่อยนะบอยนะ <laughs> นี่ดูดูดูนี่บอยนี่เอ้ยดูไว้เลยบอย นี่เดี๋ยวจะพาไอ้บอยเนี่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 ยถ่ายให้บอยดูหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอยนี่มีม้าหมุนด้วยนี่บอย นี่บอย นี่เห็นม้าหมุนไหมเนี่ยนี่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 นั่งได้ตั้งหลายคนเลยนะบอยเนี่ย1 2 3 4 5นั่งได้ตั้ง5คนนะบอยเนี่ยคิดดูดิไม่ต้องไปเล่นไปเล่นให้มันเสียตังค์อะไรเลยเนี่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 ย พ่อแม่คนไทยเนี่ยเขาก็เอาลูกมาสอนใช่ไหมล่ะ เขาก็เนี่ยเนี่ยบอยอาคารเรียนเนี่ยนี่อาคารหลังเก่านะบอยเนี่ยเขาสร้างตั้งนานแล้วนะบอยเนี่ยอู้ตั้ง10 ปี10 กว่าปีที่แล้วนะเนี่ยบอย นี่ เขาก็จะเอาให้เวลาพักเที่ยงนะบอยนะนี่เวลาพักเที่ยงเขาก็จะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นนะบอยนะนี่เวลาเขาพักเที่ยงนี่ก็จะมีอันนี้ด้วยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเดอะเดียงดังนะบอยนั่นเนี่ยเนี่ยภาษาบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าเดอะเดียงดัง ก็จะนั่งมันจะมีไอ้คนหนึ่งนั่งฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ยอาจจะมีคนหนึ่งนั่งฝั่งนี้ ไอ้คนหนึ่งจะนั่งฝั่งนี้ไอ้คนหนึ่งจะนั่งฝั่งนี้เดี๋ยวมันก็จะโยกอย่างนี้บอยเนี่ย นี่ บ้านบอยมีแบบนี้ไหมบอย ไอบอยเอ้ยนี่จะพาไอบอยนี่บอยเนี่ยมาดูอาคารเนี่ยอาคารสร้างใหม่เนี่ยมาดูอาคารสร้างใหม่โรงเรียนชนบท โรงเรียนชนบท ประเทศไทยต้องบอกไว้ก่อนนะนี่อาคารนี้สร้างใหม่ นี่ก็เป็นเห็นที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เศษเหล็กนะบอยเนี่ยที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เศษเหล็กนะบอย นี่คือของเล่นทั้งนั้นเลยของเล่นเด็กคืออันนี้มันเก่าแล้วเขาไม่ใช้แล้วเนี่ยอันนี้บอยนะต้องบอกไว้ก่อน คือถ้ามันเก่าอย่างเงี้ยคือเขาจะซื้อใหม่นะบอยนะประเทศไทยเนี่ยเขาจะซื้อใหม่ นะ นี่เห็นไหมบอยนี่คืออาคาร สีม่วงอย่างแจ่มเลย นี่เข้ามาดูใกล้ๆ นี่เข้ามาดู นี่คืออาคารที่สร้างใหม่นะบอยนะ ของโรงเรียน ในชนบทเนี่ย โรงเรียนนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะบอยนะใหญ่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 นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูอาคารสร้างใหม่เนี่ยขึ้นมาเลย แต่ตอนนี้เขายังไม่ให้เข้ามาอยู่นะ ตอนนี้เขายังไม่ให้เข้ามาอยู่ เนี่ย นี่บอยโอ้ยดูนี่ สีสันสวยงามนี่ขึ้นมาดู นี่ประตูเขาก็จะเป็น ประตูไม้อย่างดีเปิดอย่างดีล็อกอย่างดีเนี่ยลูกบิดอย่างดีเลย นี่ทุกคน นี่ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะ นี่เขายังไม่เปิดให้ใช้นะบอยนะ นี่จะพาไอ้บอยมาดูข้างบนก็จะเป็นหลอดไฟนะ ข้างบนทั้งหมดจะมีกี่หลอดวะ1 2 3 4 5 6เอ้ย5ข้างบนจะมี5หลอดนะบอยนะเอาไว้เปิดสว่างตอนกลางคืนนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะอาคารอันนี้ไม่ใช่อาคารของ นักเรียนประถมเนาะ มันไม่ใช่นักเรียนประถมนะทุกคน อันนี้จะเป็นอาคารของ อนุบาลเด็กอนุบาลอนุบาล1อนุบาล2นะ ก็จะมีทั้งหมดกี่ห้อง1เนี่ยหันกล้องไปดูทางนู้น1นั่นห้องที่1แล้วก็นี่ห้องที่2แล้วก็อันนี้คือห้องที่3อุ้ย4 5 6ทั้งหมดมี6ห้องนะคิดดูบอย โรงเรียนเนี่ยมันก็ไม่ถือว่า อาคารก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเป็นชนบทแต่ว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะ ค่อนข้างที่จะกว้าง นักเรียนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ประมาณ 300-400 คนนะโรงเรียนเนี้ย ไม่เยอะหรอกประมาณ 300-400 คนปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณ 100-200 เนี่ยเนาะเหลืออยู่ประมาณ 100-200 นี่พี่น้อง นี่ ไอ้บอยนี่มึงดูไว้นี่อันนี้คือ ถังดับเพลิง อุ้ยถังดับเพลิง อยู่ในโรงเรียนในอาคารเรียนเนี่ยมีหมดทุกอาคารเลยเนี่ย มีทุกที่ในประเทศไทย นะเนี่ยมีทุกที่ ที่เป็นอาคารที่เป็นโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็น สถานีรถไฟหรือว่า โรงเรียนเนี่ย มีหมดเลยนี่คือถังดับเพลิงเนี่ยอุ้ยนี่บอยเอ้ยเวลาเกิด ฉุกเฉินอุบัติเหตุอะไรเนี่ยเขาก็จะใช้อันนี้เนี่ยนี่ ใช้ถังดับเพลิงเนี่ยบอยนะ มา โอเค ก็จะพาไอ้บอยเดินดูเนี่ย บริเวณเนี้ยข้างนอกก็จะเป็นปูนธรรมดานะ หรือว่าเขายังทำไม่เสร็จ หรือว่าดีไม่ดีเขาอาจจะปูกระเบื้องนะ แต่ว่าเขาอาจจะทำไม่เสร็จตอนนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะทุกคนนะ ข้างในก็เปิดไม่ได้นะ เพราะว่าเขาล็อกเข้าไม่ได้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ไอห้องอนุบาลเก่า เนี่ย มา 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 มาเลย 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 อันนี้ก็จะเป็นห้องอนุบาลเก่า มา นี่จะพามาดูนี่ พาไอ้บอยมาดูเนี่ย นี่ห้องอนุบาลเก่า นี่มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ อันนั้นก็จะเป็นที่เก็บของนะ ฝั่งนั้นจะเป็นที่เก็บของ นี่หันไปดูเลย ฝั่งนั้นจะเป็นที่เก็บของมา อันนั้นไม่ต้องดู ดูแค่นั้นพอ แล้วก็หันมานี่ นี่ห้องที่ปัจจุบันที่เขายังไม่ย้ายไปอาคารสีม่วงนะ ตอนนี้ที่เขายังไม่ย้ายไปอาคารสีม่วง ตอนนี้เขาเรียนอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เด็กยังอยู่ตรงนี้อยู่ คือตรงเนี้ยมีแอร์ด้วยนะบอยนะ ข้างในเนี่ย ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะบอยนะ เห็นโรงเรียนชนบทเนี่ย โรงเรียนชนบทของเราเนี่ยไม่ใช่ขี้หมูขี้หมา ข้างในเนี่ยจะมีแอร์ด้วย มีทุกห้องเลยนะ แอร์เนาะ มีสองห้องเนี่ย หนึ่ง สอง อันนี้อนุบาล 1 เนี่ย สวัสดีปีใหม่เห็นไหมเนี่ย นี่บอย ศิลปะ เด็กๆเขาก็จะวาดรูปเนี่ย เนี่ยก็จะมีประเทศไทยเนี่ยเห็นไหมนะ อันนี้ก็จะเป็นอนุบาล 1 นี่ อันนี้ก็จะเป็นอนุบาล 3 นี่อนุบาล 3 อันนี้จะมีแอร์ จะมีแอร์ ห้องนี้จะมีแอร์หมดเลย นี่มีแอร์ นี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของเด็กๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เขาก็จะวาดรูปมา ก็จะมีรายชื่อแปะๆอยู่ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะ ที่วางของเด็กๆนั่นแหละนะ ที่วางพวกอะไรนะ กระเป๋าบ้างอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีอีก เนี่ยก็จะมีพวกแอร์พวกอะไรเนี่ย ข้างในจะเป็นปูกระเบื้องด้วยนะบอยนะเนี่ย ดูดิ เข้าไปนี่ก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ย มาทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะมีไม้กวาด ไม้กวาดแล้วก็อ่างล้างมือ ก็จะมีอ่างล้างมือให้เด็กๆนะครับนะ ไม่พูดเยอะ ไป เนี่ยเดี๋ยวจะพาไอ้บอย บอย บอย เนี่ยจะพาไปดูเสาธง เสาธงโรงเรียน เสาธงโรงเรียนชนบท ในชนบทนะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะ ที่ให้ไอ้บอยดูเมื่อกี้นะครับนะ สนามเด็กเล่น มา เดี๋ยวจะพาไอ้บอยเดินไปนู่น นี่ทุกคน เดี๋ยวจะพาไอ้บอยมาดูเนี่ยข้างหลังนะทุกคนนะ จะพาไอ้บอยไปชมอาคารเรียนของโรงเรียนชนบทนะทุกคนนะ เมื่อกี้เราพาไอ้บอยเนี่ย ไปขี่รถนะครับนะ ชมถนน ถนนชนบทนะ แถวบ้านเรานะทุกคนนะ แล้วตอนนี้จะพาไอ้บอยเนี่ยเข้ามาดูโรงเรียนใน หมู่บ้านชนบทต่างจังหวัดนะ อันนี้คือชนบทของจริงนะ ของแท้เลยนะบอย ไม่ใช่ชนบทที่ว่าอยู่ในกรุงเทพอะไรนะ ไม่ใช่ต่างจังหวัดในกรุงเทพนะ อันนี้คือต่างจังหวัด ต่างจังหวัดจริงๆเลย ตรงนี้คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุกคนนะ นี่มา มา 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 เดี๋ยวพาไอ้บอยมาดู นี่ขั้นตอนแรกเลยนี่บอยนี่ เห็นไหมเนี่ย เขาก็จะมีฮอนนะบอยนะ หรือว่าภาษาอีสานบ้านเราเนี่ยก็จะเรียกลูกอมนั่นแหละครับ แหม ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับนะ ก็จะเป็นเวลาพักเที่ยงเนี่ยเขาก็จะใช้อันนี้แหละครับนะ ประกาศนะครับนะ เรียกนักเรียนเนี่ยรวมนะครับนะ รวมเวลามีกิจกรรมนะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นศาลานะ ศาลาไว้นั่งเล่นนะครับนะ ตอนกลางวันนะ เวลาว่างๆนะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งเห็นไหมครับนี่ มีที่นั่งด้วย ใต้ร่มไม้เนี่ย ร่มลำดวนนะเนี่ยนะ นี่ต้นลำดวนเนี่ยขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะเนี่ยนะเนาะ ศรีสะเกษ เขตแดนลำดวนเนี่ย นี่คือต้นลำดวนนะครับนะ เนี่ยบอยเนี่ยที่เห็นเนี่ยสนามฟุตบอลนะบอยนะ สนามฟุตบอลของโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนที่ผมเนี่ยเคยเรียน โรงเรียนเก่าผมเนี่ยแหละครับ ผมจะมาให้รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับนะ ไม่ได้รีวิวทั้งหมดนะครับนะ จะพาไอ้บอยเนี่ยมาดูแค่บางช่วงบางตอนเฉยๆนะครับนะ นี่ครับนะ ก็จะมีที่นั่งนะบอยนะ โต๊ะนั่งเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสนามบอลเล่นะครับนะนี่ เห็นไหมนี่ มีเนตด้วยเนี่ย เห็นไหมครับ สนามฟุตบอลใหญ่มากเลยเนี่ย ใหญ่ ใหญ่จริงๆนะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าโรงอะไรนะ เมื่อก่อนมันจะเป็นโรงมวยสนามมวยนะ แต่ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้ว เขารื้อออกไปแล้วนะ ก็เหลือแต่โรงมวย อันนั้นก็ไม่เป็นไรแล้ว เราก็จะมาดูทางนี้เลยดีกว่า นะ มา นี่เห็นไหมบอยนี่ นี่ ตรงนี้นี่ ก็จะเป็นที่นั่ง ที่นั่งเนี่ย ดู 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 นี่เป็นที่นั่งเล่น ที่นั่งเล่นตอนกลางวันนะ นี่เลย นี่เลย นี่พาไอ้บอยมาดูเสาธง นี่มาดูนี่ นี่มาดูใกล้ๆนี่ นี่มาดูนี่ก่อน มาดูนี่ก่อน นี่เดี๋ยวพาไอ้บอยมาดูนี่ก่อน นี่ วู้ นี่บอย เวลากลางวันเนี่ยเขาก็จะมานั่งตรงนี้นะ นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่เขาก็จะมานั่งตรงนี้ นั่ง เวลาว่างๆเนี่ย ใครมีอะไรก็มานั่งตรงนี้นะ พักเที่ยง นั่งเล่น นี่ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเสาธง เมื่อก่อนเนี่ย เสาธงตรงนี้นะบอยนะ เมื่อก่อน โอ้ย สูงมากเลย ใหญ่มากเลย แต่ทุกวันนี้เขาตัดลงมา เขาตัดลงมาให้มันเหลือแค่เนี้ย เนี่ย แค่เนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยสูง สูงมากเลยเนี่ย โรงเรียนตำบลเนี่ย อันนี้เป็นโรงเรียนตำบลนะ โรงเรียนตำบล ในตำบลเนี่ย มีโรงเรียนเนี้ย เสาธงเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้ว ในตำบลเนี้ย แล้วก็ สนามเนี่ยใหญ่โรงเรียนใหญ่ด้วย ในตำบลเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยนักเรียนเยอะนะเมื่อก่อนนะ เข้าแถวเนี่ยยืนเนี่ยเต็มสนามเลย นะบอยนะ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเข้าแถวหน้าเสาธงตรงนี้แหละ นี่มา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  นี่จะพาไอ้บอยมาดูตรงนี้นะบอยนะ เอ้ยนี่บอย นี่เสาธง นี่เห็นไหม มามามาไอ้บอยดูใกล้ๆนี่โอ้ยเห็นไหมเสาธงชาติไทยเห็นไหมบอยปลิวว่อนเลยเห็นไหมบอย นี่ สวยงามมากเลย เสาธงเห็นไหมดูดูอุ้ย มามานี่มานี่ นี่คือนี่นะบอยนะ เวลาเขาจะเคารพธงชาตินะบอยนะ ตอนเช้านะเขาก็จะขึ้นบันไดไปเขาก็จะไปฝั่งนู้นนะบอยเขาจะเข้าแถวฝั่งนู้นข้างหน้า นะมามามานี่มานี่ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะเอาธงลงนะก่อนเลิกเรียนนะ ตอน8 โมงเนี่ยเขาก็จะเอาธงขึ้นร้องเพลงชาติ แล้วก็ ตอนก่อนจะเลิกเรียนเขาก็จะเอาธงลงนะแล้วก็เขาก็จะสวดมนต์ไหว้พระก่อนกลับบ้านนะบอยที่โรงเรียนประเทศไทยก็จะเป็นประมาณนี้ เอออันนี้คือสถานที่ เขาเรียกว่าโรงยิม โรงยิม เวลา เขามีแข่งกีฬาสีหรือว่ากีฬาอะไรเนาะกีฬาสีกีฬาอะไรประมาณนี้ นี่เขาก็จะมานั่งตรงนี้แหละ เนี่ย พวกครูพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้กันนะ อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะประชาสัมพันธ์อะไรอยู่ตรงนี้ เวลาเขามีนู่นนู่นนู่นดูดูดูหันออกไปเลย ไปดูนู่นเห็นไหมข้างหน้าโรงเรียนก็จะเป็นนู่นเห็นไหมเขาจะติดเสาธงธงไทยเนี่ย ยาวไปเลยนู่นจนสุดนู่นแหละ นี่เวลามีการแข่งขันกีฬา ในโรงเรียนบ้านเรา เนี่ย นี่คือโรงเรียนชนบทนะบอยนะ นี่สะอาดมากเลยไม่มีขยะ ขยงขยะก็ไม่มีนะ นี่นี่มาดูมาดู นี่นี่นี่พาไอ้บอยมาดู พามาดูอาคารเนี่ย บอย อาคารอันนี้นี่ เป็นอาคารเนี่ยโอ้โหเกือบ20 ปีเลยนะเนี่ย เนี่ย ตั้งแต่เกิดมามาเรียนเนี่ยก็อาคารนี้ก็ยังอยู่นะเนี่ย เนี่ยน่าจะ20เกือบจะ30 ปีได้แล้วเนี่ยนะ เนี่ยผมเกิดมาผมมาเรียนผมก็เจอแล้วอาคารเนี้ย อาคารแรกๆเลยเนี่ย อาคารตัวนี้แหละ อาคารเนี้ย แล้วก็อาคารนี้ก็จะเป็น อาคาร ตอนผมเรียนตอนเด็กๆเขาก็สร้างใหม่อาคารตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะ ข้างบนก็จะเป็นอาคารเรียนข้างบน ข้างล่างอ่ะเป็นห้องประชุมหมดเลย เนี่ยห้องประชุม เป็นหอประชุมอ่ะ เออเป็นหอประชุม เดี๋ยวว่าเขาจะรวมตัวนักเรียนเขาก็จะเข้าไปข้างใน ข้างในก็จะเป็นเขาปูกระเบื้องอย่างดีเลยนะบอย ก็จะมีพัดลมติดในฝาผนังอ่ะ ติดเต็มเลย นะ เนี่ยแต่ในห้องนั้นจะมีแอร์ด้วย ข้างในเขาก็จะติดแอร์ นี้อันนั้นก็จะเป็นอาคารที่3อาคารมัธยมอาคารสุดท้ายเลย อาคารที่ผมเคยเรียนอาคารนี้อาคารสุดท้าย โรงเรียนนี้จะมีถึงม.3 นะทุกคนนะ จะมีถึงแค่ม.3 นะส่วนสนามตรงนั้นน่ะ สนามตรงนั้นน่ะก็จะเป็นสนามฟุตซอลนะครับนะ แต่ไม่ได้พาทุกคนไปหรอก ก็จะ พาทุกคนอยู่ประมาณแค่นี้นะ ทุกคนนะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ขอเช็ดเหงื่อก่อน ฮ้อนอีหลีครับ นะ นู่น ก็ รีวิวก็จะคร่าวๆนะทุกคนนะ ก็คือจะพาไอ้บอยมาดูโรงเรียนชนบท นะครับนะ โรงเรียนชนบทต่างจังหวัดนะ ก็คือแบบอยู่แบบบ้านนอกจริงๆเลยโรงเรียนเนี่ยบ้านนอกมาก ไม่ได้อยู่ในเมืองนะถ้าอยู่ในเมืองก็จะเข้าไปอีกเข้าไปในตัวอำเภอนะแต่อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนตำบลนะครับทุกคนนะ ก็สำหรับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับนะ กับคลิปนี้นะครับทุกคน นะครับก็ฝากทุกคนคอมเมนต์นะครับทุกคนครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามบ่าวแปนะครับทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ